ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่องนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดต ชุด พร้อมยิงนะครับ พร้อมยิงเดือนสิงหาคมนะครับ664นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ เพราะว่า ก็คือเซาะร่องฝังรางเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าวันนี้ก็เพิ่ง เที่ยงนะครับเพิ่ง 11 โมงนะครับ 11 โมงครึ่งนะเดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้วนะครับ มารอบบ่ายผมก็จะเจาะ ร่องไกลนะครับเซาะร่องไกลร่องปีกนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับพันท้ายนะครับ แล้วก็ วันถัดไปก็น่าจะ เก็บรายละเอียดแล้วก็ขัดละเอียดลงสีนะครับชุดนี้นะครับ ชุดเดือนสิงหานี้น่าจะทันสิ้นเดือนนะครับ ทีแรกผมว่าจะทันประมาณวันที่ 25นะครับ ไม่ทันนะครับ น่าจะเป็นสิ้นเดือนครับชุดนี้ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่มี ลายมีของคุณทิพย์นะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ เป็นกำคอประดู่นะครับ เดี๋ยวมีแล้วก็คุณคีโลโลนะครับ เป็นกำคอ ลังมีเนียม แล้วก็คุณต่ายนะครับ กำคอล่องนิ้ว แล้วก็พี่นิมิตนะครับกำคอไม้สัก แล้วก็พี่ชูพงศ์นะครับกำคอไม้สักนะครับ แล้วก็เป็นมือสอดประดู่นะครับ คุณประพันธ์นะครับ แล้วก็กำคอล่องนิ้วนะครับกำคอล่องนิ้วประดู่คุณช่อนะครับ ทีแรกว่าจะ พี่แกขอแบบเร่งด่วนนะครับพี่ช่อนะครับ เดี๋ยวมัน ทำแล้ว <laughs> เอาเป็นผมต้องขอโทษด้วยนะเพราะพี่ช่อนะครับ มัน ทำพร้อมกันนะครับ มันก็สิ้นเดือนนะครับ มันกระเทินเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กระเทินแล้ว ก็เลยเอาเป็น พร้อมกันทีเดียวเลยสิ้นเดือนเลยนะพี่นะผมต้องขอโทษด้วยนะพี่นะที่ว่ามันไม่เร็วตามที่นัดนะ แล้วก็เป็นของพี่อนงนะครับ เป็น กำคอร่องนิ้ว แล้วก็ พี่แกชื่ออะไรชื่อ ไม่จำเป็นต้องจำแล้วก็พี่ชาวลิตนะครับ แล้วก็ของคุณท่านสุบินนะครับ คุณพี่ท่านสุบินนะครับ เป็นยกยิงนะครับ แล้วก็พี่ชาวลิตยกยิง นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละตัวครับ เดี๋ยวชุดนี้จะเป็นไก เซฟนกนะครับชุดนี้ไม่ใช่ไกสองนกนะครับ ชุดนี้เป็นเซฟนกนะครับเซฟนกจะเป็น10 10นะครับ เป็นไกเซฟนกแบบนี้นะครับนี่ เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นไกสแตนเลสนะครับ เป็นไกสแตนเลสนะครับเป็นเซฟนกเซฟสปริงนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับชุดนี้นะครับ ตัวนี้ของพี่ช่อหรือเปล่านะครับหรือพี่ช่อพี่ต่ายบอก ผม <laughs> งงอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เพราะว่ามันช่อนะครับของพี่ต่ายเป็นออกสีแดงๆนะครับ ใช่ เพิ่งเซาะร่องฝังรางนะครับเสร็จนะครับวันนี้ คือที่มันช้านี่มันผมชุดนี้คือแค่11นะครับ11ท่านเองนะครับที่มันช้าคือ1มีลูกค้าทำให้ผมทำเฉพาะ ไอ้พันท้ายนะครับ1คือมันช้าตรงนี้ก็คือลูกค้าสั่งเฉพาะพันท้ายก็หลายท้ายอยู่ แล้วก็ผมทำเป็นท้ายเปล่านะครับให้ป๋าแจ็คนะครับป๋าแจ็คบาดาลสะเทือนนะครับให้ป๋าแจ็คไป ก็7-8ท้ายนะครับ มันก็เลยช้านะครับมันก็เลยช้านะครับมันเลยช้านิดนึงนะครับ ถ้าปกติก็ถ้าผมทำแค่10กระบอกนี้ก็น่าจะประมาณวันที่25ตามที่นัดแต่พอดีมันมีลูกค้าบางท่านก็ สั่งท้ายเปล่ามาเป็นท้ายกำคอมือสอดยกยิงนะมันหลายท้ายนะครับ มันเลยช้า นะครับเป็นของพี่ช่อนะครับนี่อาจจะมองตอนนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้ลงสีนี่มองตอนนี้คือมันเป็นสีขาวๆแบบนี้นะ เป็นสีขาวๆลวดลายมันยังไม่มีนะแต่ถ้าอย่าให้โดนน้ำนะ ให้ถ้าโดนน้ำโดนเลกเกอร์เข้าไปนะรับประกันเลยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ลายนี่แบบ ยอดนะครับแกบอกลายนี่ลายนี่ไม่ต้องห่วงรับประกันเลย ลายแน่นอน เห็นตอนนี้ลายเสือมันยังไม่ได้ขึ้นเพราะว่ามันยังไม่ละเอียดนะครับถ้ามันละเอียดปุ๊บลายเสือมันขึ้นมาแน่นอนนะครับนี่ กำคอล่องนิ้วนี่ครับประดู่ทั้งลำเลยนะครับ กำคอล่องนิ้วประดู่ทั้งลำตัวนี้เป็นของพี่ช่อนี่ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดู แล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นของพี่ต่ายนะครับนี่ ชื่อ ต้องอัปเดตลงช่อง YouTube ด้วยเพราะว่าลูกค้าที่ติดตามจากช่อง YouTube นะครับบางทีผมโพสต์แต่ใน Facebook หรือในกลุ่ม ลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับอยากติดตามผมอีกช่องทางหนึ่งคือ ในกลุ่มนะครับกลุ่มใน Facebook นะครับกลุ่มใน Facebook ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับแอดมินกลุ่มก็คือชื่อกลุ่มนะครับ กลุ่มหน้าไม้ยิงปลานะครับ ผายิงหนูสกลนครนะครับ พี่ๆนะๆเข้าไปขอเป็นสมาชิกได้นะครับเพราะว่าผมเป็นแอดมินกลุ่มอยู่นะครับ ก็คือชื่อกลุ่มหน้าไม้ยิงปลานะครับผายิงหนูสกลนะครับนี่ ตัวนี้เป็นของพี่ต่ายนะพี่ก็บอกขอแดงๆลายๆนี่ขนาดยัง ไม่ได้ลงสีนะ มันก็ยังแดงอยู่แล้วก็ยังลายอยู่แต่ถ้าลงสีอีกรับประกันเลย ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ ลายเสือมีนะครับนี่ประดู่ทั้งลำนะครับกำคอล่องนิ้ว นะครับกำคอล่องนิ้วเดี๋ยวรอบบ่ายผมจะเซาะเจาะล่องไก่ล่องปีกต้องอัปเดตให้ดูก่อนนะ เพราะว่ามันนานแล้วลูกค้าบางท่านก็อยากดูแล้วนะครับว่ามันไปงานมันไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ลำนี้เป็นของพี่อนงตัวนี้ครับเป็นประดู่เหมือนกันนะเป็นแก่นประดู่เลยตัวนี้แก่นประดู่เมืองเหนือตัวนี้นะครับเป็นประดู่เมืองเหนือ นะครับได้มาจากเชียงใหม่นะครับกับพี่เดชานะครับส่งมาให้ ตัวนี้ยอดเลยครับ กำคอล่องนิ้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเปิดกล้องหลังนะผมมองไม่เห็นนะไม่รู้ว่าลูกค้าจะเห็นประมาณเท่าไหร่นี่ตรงท้าย ผมใส่อะคริลิกให้แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับอะคริลิก แล้วก็มีมือสอดนะครับมือสอดยัง มือสอดนี้เป็นของ ชื่อแกชื่อ ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องจำนะพี่แกชื่อไม่จำเป็นต้องจำชื่อแกเลย <laughs> นะครับ แกนะแกโอนมา ยอดโอนมาหมดแล้วมั้งหรือยังไงไม่แน่ใจหรือยังอยู่ผมไม่แน่ใจตรงนี้ ต้องทำเสร็จเข้าไปเช็คอีกทีนึง ตัวนี้คือเพิ่งเซาะร่องฝังรางเสร็จยังไม่ได้เลื่อนนะครับตัวนี้ผมจะบากนะ บากตรงนี้บากตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลื่อนมานะเลื่อนมาปุ๊บให้มันปิดตรงนี้นะครับนี่มันจะเข้ารูปตรงนี้มันจะสวยเลยนะ ก็เพิ่งเซาะร่องฝังรางเป็นประดู่นะประดู่เมืองเหนือตัวนี้แก่นประดู่เลย นะครับมือสอดผมตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ยังจะเลื่อนมาอยู่ปิดนี้แต่อัปเดตให้ดูก่อน อัปเดตให้ดูก่อนนะครับ นะครับ เป็นประดู่ทั้งลำเลยนะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ตรงมือสอดนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ประมาณนี้ อัปเดตให้ดูก่อนรางนี่ ร่องรางไม่ต้องห่วงหรอกครับ นะครับนี่ ไม่ตรงก็ยิงไม่โดนครับเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องตรงทุกกระบอกอยู่แล้ว ลืมแจ้งลูกค้าผมเซาะให้ คือเซาะ5 มิลนะครับเซาะร่อง5 มิล ใส่ลูก4 มิล 4.5 มิลนะครับ 4.2 มิลนะครับถ้าใส่5 มิลมันจะฟิตพอดีเลย นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มือสอดอีกลำนะครับเป็นของพี่ประพันธ์นะครับประพันธ์ นะครับหอมหวนนะ ตัวนี้พี่ประพันธ์ นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปิดตรงนี้เหมือนกัน นะครับ มือสอด ตรงมือสอดครับ เป็นงานประดู่ปิดท้ายนี่เป็นปิดท้ายเป็นไม้สาทรนะครับไม้สาทรออกสีดำ ดำ แล้วก็ กำคอประดู่ ของพี่ทิพย์นะครับ กำคอประดู่นี่กำคอผมจะเป็นทรงนี้ กำคอผมนะ ใส่ท้าย อะคริลิก กำคอผมจะเป็นแบบนี้ราคากำคอ 2,500 นะครับ แต่ก่อน เพราะว่ามันจะมีค่าจัดส่งนะครับแต่ก่อนผมไม่ได้คิดค่าจัดส่งแต่เดี๋ยวนี้เพราะว่าผมส่งให้ด่วนนะครับ ผมส่งให้ด่วนทุกกระบอกมีค่าจัดส่ง200นะครับก็คือ 2,500 ราคาเท่าเดิมแต่บวกเพิ่มคือค่าจัดส่ง200 บาทนะครับ เป็นนี้ประดู่นะครับนี่เป็นประดู่ทั้งลำเลยเหมือนกันนะครับแก่นประดู่เมืองเหนือ นะครับ ท้ายประดู่ ประดู่ แล้วก็ ของพี่เคโลโลเราไม่รู้นะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ตัวนี้เป็นกำคอรางมิเนียมครับตัวนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงนี้ตรงกระโจมมือ อัปเดตพี่แกดูก่อน รางตัวนี้เป็นรางเจาะลดน้ำหนักหน้ารางเป็นทรงนี้นะครับนี่ รางเป็นรางทรงแบบนี้นะครับเป็นทรงแบบนี้ เนี่ยมีร่องศูนย์ด้วยนะเป็นร่องรางศูนย์นะ เป็นร่องรางศูนย์นะครับ ตัวนี้นะเป็นรางอลูมิเนียมตันนะครับตัวนี้ เป็นรางตันนะครับ รางตันเลย รับยางได้สบายเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ จัดมาเลย นะครับ 2-3 เส้นนะครับได้สบายเลยนะครับ3 เส้น4 เส้นนะครับได้สบายมันเป็นรางตันมิเนียมตันเลย แข็งโป๊กนะครับแต่ก็มันจะมีน้ำหนักหน่อยว่ามันตันนะครับ แล้วก็ลำนี้เป็นของท่านสุบินนะครับตัวนี้ ของท่านสุบิน ทีแรกท่านสั่งกับผมมาก็หลายกระบอกแล้วกำคอ ท่านเคยสั่งเป็น ท้ายเป็น เป็นกำคอมะค่าลำหนึ่งนะครับมะค่าทั้งลำเลยมะค่าแต้นะครับดำ ลำหนึ่งแล้วก็สั่งเป็นยกยิงไปลำหนึ่งแล้วก็นี่ล่าสุดมาสั่งเป็นประดู่ที่แรกสั่งแต่ท้าย เอาไปเอามาเอาเป็นพร้อมยิงเลยนะครับ ตัวนี้ประดู่ทั้งลำนะครับ ตัวนี้ลายเสือยังไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ต้องรอลงสีก่อนรับประกันเลยขึ้น ครับท่านสุบิน ต้องอัปเดตให้ดูก่อนตรงนี้เป็นตาไม้นะครับ ตรงนี้เป็นตามันนะ รางประดู่นะครับ รางที่ผมทำนี่นะครับรางที่ทำอยู่นี้คือ รับยาง14มิล3เส้นได้นะครับ ก็คือ3เส้นได้สบายนะครับยาง14มิลนะครับ3เส้นนะครับได้สบาย พูดถึงที่เราตัด แบบยางตึงเลยนะ3เส้นยางตึงนี่3เส้นได้สบายแต่ถ้าตัดยางไม่ตึงนะยางเป็นยางหย่อนปกตินะจัดไปเลย4เส้นสบายหรู แล้วก็มีกำคอ ของพี่ กำคอพี่ชูพงศ์นะครับนี่ของพี่ชูพงศ์นะพี่แกถามผมทักถามผมอยู่ว่า นะครับ นี่อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ นะครับ นี่ว่ามันเบาเลยน้ำหนักนี่ไม้สักนี่สุดยอด ไม้สักนี่ ขนาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำให้มันจะใหญ่กว่าประดู่2มิล2-3 มิลนะครับ ประดู่นี้จะอยู่ที่ 3.1 นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 3.4 นะครับนี่3 เซน4มิลตัวนี้นะครับ และตัวตรงนี้มันจะอยู่ที่ 2.7 นะครับ ตัวนี้ของพี่ชูพงศ์ผมซ้อให้เป็นร่อง6มิลนะครับนี่ ใส่ลูก5มิลนะครับซ้อ6ใส่ลูก5 4.5 4.2 4มิลนะครับ ได้หมดเลย ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบาผมยังชอบเลยไม้สัก นะครับ เดี๋ยวบางคนบอกเดี๋ยวมันกลัวมันอ่อนมันแอนไม่มีทางนะครับ เพราะว่าผมทำรางตรงนี้นี่ ทำตรงนี้นี่ 3.4 3.5 เลย นะครับ จัดไปเลยนะครับ ยางครับ นะครับ ยางนี่2เส้น3เส้นได้นะครับได้นะครับได้ ผมชอบเหมือนกับพี่แกเนี่ยน้ำหนักมันเบาไม้สัก โอ้มันตัดอีก โอ้พอดีมันตัดมาเมื่อกี้นี้ วิดีโอมันเยอะเกิน <laughs> เวรกรรม กำลังรีวิวของพี่ชูพงษ์เลย เดี๋ยวรอบบ่ายผมจะเซาะร่อง ก็คือปรับให้มันเข้ากับคานท้ายปุ๊บแล้วก็เซาะร่องไกนะครับ เซาะร่องไกร่องปีกนะครับ ให้นะครับ แล้วก็ ลำนี้เป็นของพี่นิมิตนะครับนิมิตวงกาฬสินธุ์ เป็นไม้สัก เหมือนกันสักทั้งลำเหมือนกันเบา แบบนี้ก็ถือไปยิงนกยิงหนูทั้งคืนได้สบายครับยิงปูยิงปลาทั้งคืนสมมติถ้าเจอปลากายก็ยกรอ เจอปลากายยกรอเลย ไม่หนักมันเบาน้ำหนักมันเบา น่าจะโลมั้ง โลนิดๆนะ ครับทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าเผื่อใส่ปีกใส่อะไรก็น่าจะ2 โล ประมาณนี้มั้งผมว่า เดี๋ยวจะชั่งให้ดูอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นของพี่นิมิตนี่กำคอ ไม่ฝักให้ดูใกล้ๆหน่อย ปิดท้ายเป็นสาทรนะครับ คือเนี่ยครับ กำคอไม้สัก เป็นสักทั้งลำเลยนะครับรางก็สัก นี่นะครับ แล้วก็ลำสุดท้ายเป็นของพี่ชาวลิต นะครับพี่ชาวลิตเป็นยกยิงนะครับ ตัวนี้พี่ก็เอาเป็นยกยิง เป็นไม้เก่าอาจจะมีรอยตะปูมั่งนะพี่นะนี่ เป็นไม้เก่าเพราะว่าผมทำมันเป็นไม้เก่าก็อาจจะมีรอยตะปูแต่ผมจะหลบนะครับ ผมจะไม่ได้เอาไว้ด้านข้างนี้ <laughs> นะครับไม่ได้เอาไว้ด้านข้างด้านบนนะครับด้านข้าง ผมจะเอาไว้ด้านล่างนะครับส่วนมาก มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันก็จะสวย นะครับเป็นไม้เก่านะครับยกยิงผมก็ออกแนวนี้นะครับเป็นแนวนี้ ยกยิงเป็นแนวนี้นะครับ แนวนี้เลยนะครับนี่ ยกยิงนะสหายยิงไวนะ นี่เลยจัดเลย ยิงปลากาย ปลาสวาย ไอ้บึก แบบนี้นะครับนี่ มันขึ้นมานะครับนี่จับรอนี้สมมติเห็นมันขึ้นตรงหน้านี้นะรอเลย เพราะว่ายิงพวกนี้คือมันไม่ได้ยิงเล็งตรงตัวนะครับ สมมุติเราเห็นมันขึ้นปุ๊บ ปุ๊บดักเลยนะครับดักอย่างเดียวเลยยิงดักดักดักอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าไปยิงปลาผุดนะครับถ้าไปยิงปลาผุดเป็นปลาสวายปลากายปลาบึกนี่ผมว่ายกยิงนี่ ยอดยิงไว นะ <laughs> ครับ ถ้ายิงปลาผุดเห็นปลากายขึ้น ยกใส่ยกใส่ยกใส่เลยครับ ยิงไว ไม่ยาวหัวท้ายน่าจะอยู่ที่ ถ้าทำเสร็จตัวนี้รางมันยาว135รางยาว135น่าจะหัวท้ายประมาณ140 145หัวท้าย145นะ แล้วก็ ผมอัปเดตครบทุกตัวนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ เด็ดให้ดูนะครับนี่มือสอด กำคอล่องนิ้ว3มือสอด2กำคอประดู3กำคอสัก นะครับ2ยกยิง1นะครับ ชุดนี้ ที่ช้าก็คือผมทำ ท้ายเปล่าให้ลูกค้านะครับ ที่สั่งมาบางท่านก็ จะนัดไป2 เดือนเหมือนพร้อมยิงเลยก็อาจจะ นานหน่อยนะผมบางทีผมก็ทำให้พร้อมกับชุดนี้เลยนี่นะครับเดี๋ยวก็รอเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็สวยงามตามท้องเรื่อง นี่เลยนะครับนี่ ครับ ให้ดูใกล้ๆ นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบคลิปก่อน สักครู่ นะครับเดี๋ยว พี่ๆนะนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ พี่นะที่เข้ามาใหม่ก็ผมฝาก เที่ยงแล้วผมฝากกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ มันบางทีก็ทำงานบางทีก็ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายประมาณที่นะเห็นผมโพสต์ไปยิงปลานะครับบางทีก็รอบบ่าย ประมาณ 3-4 โมงเย็นนะครับผมถึงจะได้ไปนะครับ เพราะว่าผมต้องทำงานให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่า 3-4 โมงเย็นค่อยไปก็คือมีเวลาไปยิงแค่ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าวันไหนโชคดีก็ได้มีตัวหิ้วกลับมานะครับ อย่าลืมนะลูกค้าที่ติดตามนะครับก็ทั้งอยากติดตามทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ถ้าทาง Facebook ก็ ไปที่กลุ่มผมได้นะครับกลุ่มผมได้ก็คือผมเป็นแอดมินกลุ่มนะครับอยู่กลุ่มหน้าไม้ยิงปลาขายิงหนูสกลนครนะครับขายิงหนูสกลนะครับ ครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ